MissionNews อัปเดตข่าวเศรษฐกิจธุรกิจประจำวันที่คนทำงานต้องรู้
สวัสดีครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MissionNews ประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2564 นะครับก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับแจ็คธีราตินั่นเองครับโควิด -19 นะครับสายพันธุ์เดลต้าตอนนี้เนี่ยถือได้ว่าอาจจะเป็น game changer เลยนะครับของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สหรัฐอเมริกาเอ่ยที่ตอนนี้เนี่ยอาจจะกลับมาประกาศบังคับสวมใส่หน้ากากอนามัยอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะที่สหราชอาณาจักรเองตอนนี้เนี่ยก็กำลังจับตากันดูอยู่เลยว่าโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยจะส่งผลให้จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นหรือไม่นะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยวันนี้เนี่ยประเทศในทวีปเอเชียนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าในภูมิภาคอาเซียนของเราเนี่ยเรียกได้ว่าได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าเป็นอย่างหนักนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาไล่เรียงกันถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับว่าในตอนนี้เนี่ยมีสถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันในข่าวที่2สำหรับข่าวแรกในวันนี้ผมอยากจะพามาอัปเดตเรื่องของมาตรการการเยียวยาจากผลกระทบจากคำสั่งล็อกดาวน์นั่นเองคือหลายๆคนตอนนี้เนี่ยอาจจะมีความสับสนหรืออาจจะยังมีความเข้าใจที่ไม่ครบถ้วนนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะได้เงินไหมหรือเราจะไม่ได้เงินแล้วเราจะได้เงินเมื่อไหร่นะครับเราจะได้กี่เดือนอ่ะวันนี้ผมรวบรวมมาให้นะครับแล้วก็อยากจะพูดถึงเรื่องของมาตรการการสั่งอาหารของร้านอาหารที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าสักนิดนึงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยข้อสรุปเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มกันที่เรื่องของเงินเยียวยากันก่อน จากมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมติเห็นชอบให้ขยายขอบเขตมาตรการเยียวยาจากคำสั่งล็อกดาวน์พูดง่ายๆว่าเป็นผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์เนี่ยรัฐบาลเองเขาก็เลยคิดมาตรการเยียวยาขึ้นมานั่นเอง มีการเพิ่มกรอบวงเงินจาก 30,000 ล้านบาทเป็น 60,000 ล้านบาทนะครับเพิ่มมาอีก1เท่าตัว จากมติดังกล่าวเนี่ย รอบแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าตอนแรกมีการประกาศล็อกดาวน์10 จังหวัดด้วยกันนะครับหลังจากนั้นมีการเพิ่มมาอีก3จังหวัดก็คือชลบุรีนะครับฉะเชิงเทราแล้วก็นครปฐมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเมื่อวันที่3สิงหาคมที่ผ่านมามีการประกาศล็อกดาวน์หรือว่าการปรับพื้นที่จังหวัดเนี่ยให้เป็นจังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นทั้งหมด29จังหวัดนั่นเอง ทีนี้พอพื้นที่ล็อกดาวน์มันครอบคลุมพื้นที่มากขึ้นหรือว่าครอบคลุมจังหวัดมากขึ้นเนี่ย มาตรการเยียวยาก็จะต้องขยายให้ครอบคลุมกับประชากรที่อยู่ในจังหวัด29จังหวัดนี้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาไล่เรียงกันเลยว่าสิทธิต่างๆเนี่ยใครจะได้อะไรบ้างนะครับแล้วก็จะได้เมื่อไหร่อยู่จังหวัดไหนจะได้กี่เดือนเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเงินเยียวยาเนี่ยจะทำการโอนเงินนะครับเข้าในบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ของตัวเองเนี่ยกับบัตรประชาชนเนี่ยให้รีบดำเนินการซะแล้วเรื่องของเงื่อนไขว่าใครเนี่ยเข้าข่ายที่จะได้รับการเยียวยาบ้างเนี่ยท่านสามารถเข้าไปเช็คที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมได้เลยอันนี้ผมขอไม่ไล่เรียงแล้วกันว่า9กิจการมีอะไรบ้างต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตราไหนๆจะได้เงินเท่าไหร่อันนี้ผมขออนุญาตให้ ท่านเนี่ยสามารถไปเช็คในเว็บไซต์ได้นะครับซึ่งสะดวกสบายกว่าผมมานั่งอธิบายนะสุดท้ายก็อาจจะลืมอยู่ดีนะครับก็ไปเช็คได้ที่เว็บไซต์ทีนี้เรามาดูในเรื่องของจำนวนเงินที่จะได้รับกันบ้างนะครับอันนี้ผมขอเริ่มที่ ผู้ประกันตนตามมาตรา33ก่อน ผู้ประกันตนตามมาตรา33เนี่ยเมื่อวานนี้นะครับวันที่4สิงหาคมเนี่ยได้มีการเริ่มทยอยโอนเงินเยียวยาแล้วนะครับ คนที่ได้รับสิทธิ์ในมาตรา33เนี่ยจะได้รับเงินเยียวยาทั้งสิ้น 2,500 บาทนะครับ รอบแรกในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่อยู่ใน10จังหวัดสีแดงเข้ม10จังหวัดก่อนนะครับ10จังหวัดแรกเลยที่มีการประกาศเป็นพื้นที่สีแดงเข้มก็จะได้ เงิน 2,500 บาทเนี่ยในรอบแรกไปจะเป็นการทยอยโอนนะครับทีละ1ล้านรายชื่อนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้ใน ช่วงเมื่อวานนี้กับวันนี้เนี่ยรอดูวันพรุ่งนี้อีกทีนึงอาจจะมีเงินส่วนนี้โอนเงินเข้ามานะครับหรือใครที่ไม่แน่ใจว่าได้รับสิทธิ์หรือเปล่าก็ไปเช็คที่หน้าเว็บไซต์อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็อีก3จังหวัดเพิ่มเติมที่มีการประกาศล็อกดาวน์เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยจะเริ่มทยอยโอนในวันจันทร์ที่9สิงหาคมที่จะถึงนี้ แล้วกลุ่ม13จังหวัดแรกเนี่ยจะได้เงิน 2,500 บาท2รอบก็คือ2เดือนด้วยกันก็คือการล็อกดาวน์ในรอบของเดือนกรกฎาคมแล้วก็ในเดือนสิงหาคมนั่นเอง ส่วนอีก16จังหวัดที่เพิ่งมีการประกาศเป็นพื้นที่สีแดงเข้มเพิ่มเติมมา จะได้รับเงินเยียวยาเพียงแค่1เดือน และตอนนี้ยังไม่มีรายงานของวันที่จะมีการโอนเงินเยียวยาในก้อนนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนที่อยู่อีก16จังหวัดเนี่ยต้องรอก่อนสำหรับการรับเงินเยียวยาของผู้ประกันตนตามมาตรา33ในพื้นที่29จังหวัดสีแดงเข้มนั่นเองก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่ม13จังหวัดแรกกับกลุ่ม16จังหวัดแรกนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับสำหรับผู้ที่ประกันตนตามมาตรา39และมาตรา40เนี่ยกลุ่มนี้จะได้ 5,000 บาทนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มที่เป็นอาชีพอิสระนะครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเปิดให้ไปลงทะเบียนนะครับหรือว่าเปิดให้สมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา39แล้วก็ตามมาตรา40ใครที่ยังไม่เคยสมัครมาก่อนเนี่ยตอนนี้หมดเขตแล้วนะครับเพราะว่าวันสุดท้ายเนี่ยคือวันที่31กรกฎาคมแต่ว่า ใครที่สมัครไปแล้วก่อนวันที่31กรกฎาคมเนี่ยสามารถที่จะจ่ายเงินสมทบเนี่ย ไปได้จนถึงวันที่10สิงหาคมพูดง่ายๆว่าสมัครแล้วต้องจ่ายเงินสมทบด้วยถ้าไม่จ่ายเงินสมทบจะไม่ได้รับเงิน 5,000 บาทตรงนี้นะครับก็ใครที่ยังไม่ได้จ่ายเนี่ยยังสามารถจ่ายได้ถึงวันที่10สิงหาคมเพราะว่ามีการผ่อนผันให้นะครับ แล้วก็กลุ่มนี้เนี่ยจะเหมือนกันกับกลุ่มมาตรา33ก็คือว่า สำหรับ13จังหวัดแรกเนี่ยจะได้เงินจำนวน2เดือนด้วยกันก็คือสุทธิแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 10,000 บาทนั่นเองนะครับก็ 5,000 2 เดือน ส่วนกลุ่มที่อยู่ใน16จังหวัดที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็จะได้เงินเยียวยาเนี่ยเพียงแค่1เดือนเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องรอกันอีกสักนิดนึงนะครับเพราะว่าวันที่10สิงหาคมนี้เนี่ยจะมีการเสนอเรื่องการจ่ายเงินเนี่ยเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของการจ่ายเงินสำหรับมาตรา39และมาตรา40เนี่ย คงต้องใช้เวลาอีกสักพักนึงแต่มีการคาดการณ์ว่าจะสามารถจ่ายเงินล็อตแรกให้ได้เนี่ย ภายในวันที่24สิงหาคม2564ก็ใช้เวลาอีกประมาณเกือบ20วันนะครับใครที่จะต้องรอเงินจากส่วนนี้เนี่ยก็ขอให้บริหารจัดการเงินของท่านให้ดีนะครับก็มาฝากกันแล้วก็ใครมีข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมร่วมคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ต่อมาเรื่องของมาตรการ การซื้ออาหารภายในห้างสรรพสินค้าอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่มาตรการเยียวยาแต่เป็นมาตรการการควบคุมโรคนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากถึงมาตรการการห้ามเปิดร้านอาหารในห้างสรรพสินค้า หรือเปิดได้แต่เดินไปซื้อไม่ได้ต้องสั่งผ่าน Delivery เท่านั้นแล้วก็เกิดมีมเกิดดราม่ากันเกิดขึ้นว่า ห่างกันเพียงเอื้อมมือนะครับห่างกันแค่2เมตรแต่ว่าต้องกดสั่งผ่าน Delivery เท่านั้นมันก็เป็นคำสั่งที่ ประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ ก็สังคมนะครับก็จับตามมาโดยตลอดว่าจะมีการปรับมาตรการตรงนี้หรือไม่ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้มีการปรับมาตรการตรงนี้แต่อาจจะยังไม่ได้อนุญาตนะครับให้ประชาชนเนี่ยเดินไปซื้ออาหารที่ร้านได้โดยตรงนะครับคือเปิดให้มีการค้าขายได้แต่ยังไม่สามารถเดินไปซื้อที่ร้านได้นะครับก็นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยนะครับอธิบดีกรมอนามัยซึ่งกรมอนามัยเนี่ยเขาก็จะดูแลเรื่องพวกนี้เป็นหลักนะครับ ก็ได้มีการแถลงข่าวแล้วก็ชี้แจงถึงเรื่องของมาตรการการควบคุมโรคที่มีผลบังคับใช้กับร้านอาหารแล้วก็ร้านเครื่องดื่มในห้างสรรพสินค้าเนี่ย ก็มีการชี้แจงว่าหากร้านอาหารในห้างสรรพสินค้านั้นๆหรือตัวห้างสรรพสินค้าเองเนี่ยสามารถจัดระบบขายอาหารแบบไม่สัมผัสกับผู้บริโภคโดยอาจจะมีระบบ Delivery เองเช่น สั่งออนไลน์หรือโทรศัพท์หรือจัดจุดให้ผู้บริโภคเนี่ยรับอาหารที่ไม่ต้องไปรอแออัดกันหน้าร้านเนี่ยสามารถทำได้ แต่ถ้าจัดระบบไม่ได้เนี่ย ต้อง ขายผ่านระบบ Delivery เท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วจากคำชี้แจงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อสรุปที่ว่ายังไม่สามารถเดินไปซื้ออาหารที่ร้านอาหารในห้างสรรพสินค้าได้นะครับ ตรงนี้เองจึงทำให้ สุดท้ายแล้วเนี่ย ร้านอาหารสามารถที่จะจัดระบบการซื้อแบบ Delivery เองได้หรือการจัดจุด drop off ที่เป็นจุด drop off อาหารต่างๆภายในห้างได้อาจจะมีการประสานงานกับทางห้างสรรพสินค้าให้มีการจัดพื้นที่ต่างๆนานาเอาเป็นว่า ก็อาจจะยังไม่ ถูกใจนะครับใครหลายๆคนแต่ว่าต้องรอดูว่ามาตรการนี้เนี่ยมันจะมีรูปร่างหน้าตาออกมาเป็นอย่างไรนะครับมันจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรตลกร้ายอยู่ในนั้นหรือเปล่านะฮะคือสุดท้ายแล้วเราก็ไปที่ร้านอาหารนั่นแหละแล้วก็ต้องโทรสั่งนะฮะก็ยืนโทรสั่งหน้าร้านแล้วก็ให้เขาเนี่ยเอามาวางไว้ในจุดจุดหนึ่งซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับเราเดินไปซื้อหรือเปล่านะครับแต่ผมเชื่อว่าการที่มีมาตรการควบคุมโรคแบบนี้ออกมาเนี่ยทางด้านผู้เชี่ยวชาญเองก็อาจจะเล็งเห็นแล้วถึงประโยชน์ของมาตรการการควบคุมโรคตรงนี้นะครับมันอาจจะดู แปลกๆหูแปลกตาสักหน่อยแต่เอาเป็นว่า น่าจะช่วยในเรื่องของการควบคุมโรคได้ในระดับหนึ่งแล้วกันนะผมหวังว่านะครับเพราะว่าถึงขั้นมีการทบทวนกันในรอบที่2แล้วเนี่ยยังไม่อนุญาตให้ไปซื้อถึงหน้าร้านได้เนี่ยก็เอาเป็นว่าน่าจะมีเหตุผลสำคัญแล้วกันที่เขาอาจจะเล็งเห็นว่าการไปแออัดอยู่ในร้านร้านนึงเนี่ย อาจจะมีความเสี่ยงมากกว่าการที่ให้ประชาชนหรือว่าไรเดอร์เนี่ยไปรับอาหารในจุด pick up ต่างๆนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นมาตรการที่ออกมาล่าสุดนะครับเกี่ยวกับการขายอาหารในห้างสรรพสินค้านั่นเองครับก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับเรื่องราวของการอัปเดตมาตรการการควบคุมโรคต่างๆนะครับแต่สำหรับวันนี้เนี่ยที่อยากจะมาชวนคุยกันเลยก็คือในเรื่องของข่าวที่2นั่นเอง คือตอนนี้เนี่ยนะครับสำนักข่าว CNN เนี่ยได้มีรายงานว่าหลายๆประเทศในทวีปเอเชียโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเทศในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนของเรานั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังเผชิญหน้าอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่เลวร้ายอย่างมากนะครับ ปัจจัยที่ทำให้สถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศในกลุ่มนี้เลวร้ายอย่างมากในช่วงนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่า 1 มีอัตราการฉีดวัคซีนที่ต่ำนะครับ2เลยคือการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าที่สามารถแพร่กระจายได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองโดย CNN นะครับเขายกตัวอย่างประเทศอย่างสหราชอาณาจักรหรือว่าสิงคโปร์เนี่ยเขายกตัวอย่างว่า2ประเทศนี้เนี่ยต่อให้เจอการแพร่ระบาดระลอกใหม่ ก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากเพราะว่าประชากรส่วนใหญ่เนี่ยได้รับวัคซีนแล้ว การที่ประชากรส่วนใหญ่ได้รับวัคซีนมันหมายความว่าอะไรครับมันหมายความว่า ระบบสาธารณสุขเนี่ยจะยังสามารถรองรับผู้ป่วยได้อยู่นะครับคือในประเทศแถบอาเซียนตอนนี้เนี่ยระบบสาธารณสุขเนี่ยใกล้ที่จะล่มสลายเต็มทีแล้วจากจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ ประชากรฉีดวัคซีนน้อยหมายความว่าคนติดเชื้อจะเพิ่มมากขึ้นพอคนติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเตียงในโรงพยาบาลก็ถูกจับจองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ สถานการณ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยแย่มากๆนะครับถ้าเทียบกับส่วนอื่นๆของโลก ตอนนี้เนี่ย นอกจากเรื่องของสถานการณ์ที่มันเลวร้ายลงเนี่ยมันก็ส่งผลไปถึงความ พึงพอใจของประชาชนในเรื่องของประสิทธิภาพในการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด -19 นั่นเองหลายๆประเทศเนี่ยประชาชนเริ่มที่จะไม่พอใจกับการบริหารจัดการของรัฐบาลของประเทศนั้นๆนะครับ มาตรการควบคุมโรคเนี่ยส่วนใหญ่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับเราก็เป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเราก็จะทราบกันดีว่ามันจะต้องมีมาตรการที่เรียกว่าการล็อกดาวน์การประกาศเคอร์ฟิวการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆซึ่งมันส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนในประเทศนั้นๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหารายได้หรือว่าในเรื่องของการดำรงชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับวันนี้ผมพามาอัปเดตสักนิดนึงว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราในตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคือเราทราบกันดีแหละว่าตอนนี้สถานการณ์ในบ้านเราเนี่ยก็ไม่ได้สู้ดีนักสักเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเทรนด์หรือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในภูมิภาคของเรานะครับในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดที่เลวร้ายอย่างมากนะครับ เรามาเริ่มกันที่เวียดนามนะครับเวียดนามเนี่ยปีที่แล้วถือว่าเป็นหนึ่งประเทศที่จัดการกับการแพร่ระบาดได้ดีที่สุดนะครับโดยในช่วงสิ้นปี 2020 เนี่ยสามารถที่จะมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่เติบโตอยู่ที่ 2.6% ซึ่งเป็นแดนบวกนะครับเป็นเลขสีเขียวเนี่ย แล้วก็เป็นไม่กี่ประเทศในโลกด้วยซ้ำนะครับที่สามารถที่จะมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจได้ในปีที่เรียกได้ว่าโควิด -19 เนี่ยแพร่ระบาดอย่างหนักนะครับ ในทางกลับกันเนี่ยมาในปีนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้นะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยกลับพุ่งสูงอย่างมากอยู่ในหลักเนี่ยเกือบ 10,000 รายนะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ 7,623 รายแล้วก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยอยู่ที่ 8,620 รายปัจจุบันเนี่ยเวียดนามมีประชากรที่ฉีดวัคซีนครบแล้วทั้ง2โดสเพียง 0.6% จากประชากรทั้งสิ้น 96 ล้านคนทำให้ตอนนี้รัฐบาลเวียดนามเองต้องเร่งจัดหาวัคซีนมาแจกจ่ายให้กับประชาชนนั่นเองนะครับนี่คือสถานการณ์ในเวียดนามปัจจุบันนี้ ต่อมานะครับในอินโดนีเซียเนี่ยอย่างที่ผมได้เคยบอกไปว่ากลายเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดของทวีปเอเชียไปแล้วนะครับ สถิติสูงสุดของผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยอยู่ที่ 50,000 รายต่อวันอันนี้ไม่ได้ทุกวันนะแต่ว่าเป็นวันที่สูงที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50,000 รายต่อวัน แต่ผมชวนคิดต่อนิดนึงฮะ 50,000 รายต่อวันที่มากที่สุดที่เป็นสถิติของอินโดนีเซียเนี่ย อินโดนีเซียมีประชากรทั้งสิ้น270 ล้านคนนะครับ มากกว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ราวๆ4เท่า ในขณะที่ประเทศไทยของเราในวันนี้เนี่ยมีจำนวนผู้ติดเชื้ออยู่ราว 20,000 รายแต่มีประชากรเพียงประมาณ70ล้านคนเท่านั้นอันนี้น่าคิดนะครับถ้าคิดเป็นสัดส่วนต่อประชากรเนี่ย บ้านเราเยอะกว่าอินโดนะครับช่วงพีคนะ บ้านเราเยอะกว่าอินโดในช่วงพีคมากๆตอนนี้อาจจะเป็นช่วงพีคของประเทศเรานะครับและเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับอินโดนีเซียมีผู้เสียชีวิตสะสมจากโควิด -19 เกิน 100,000 คนเรียบร้อยแล้วนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นในประเทศ ล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมารัฐบาลประกาศมาตรการล็อกดาวน์ระดับ 4 ซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดในพื้นที่สำคัญของประเทศอย่างเช่นเกาะชวาแล้วก็เกาะบาหลีนั่นเองนะครับอันนี้เป็นอินโดนีเซียเอามาอัปเดตกัน ต่อมาคือที่มาเลเซียครับมาเลเซียเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีคำสั่งล็อกดาวน์แต่ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่แล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยกลับไม่ลดลงนะครับจริงๆแล้วเหมือนบ้านเรานะคือมีล็อกดาวน์แต่ว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยยังไม่ลดลง การประชุมรัฐสภาไม่สามารถทำมาได้เป็นระยะเวลากว่า1เดือนแล้ว แล้วตอนนี้เนี่ย เริ่มที่จะมีผู้ชุมนุมออกมาประท้วงถึงประสิทธิภาพการบริหารสถานการณ์โควิด -19 ของรัฐบาลนะครับภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีมูฮิดดินยัสซินนะครับแล้วก็เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยลาออกการชุมนุมประท้วงเนี่ยเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่มาเลเซียเนี่ยมีผู้ติดเชื้อสะสมเกิน1ล้านรายนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีประชาชนเริ่มที่จะไม่พอใจแล้วก็ออกมาประท้วงรัฐบาลกันแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยมาเลเซียถือว่าเป็นประเทศที่มีอัตราการฉีดวัคซีนที่น่าพอใจมากที่สุดในภูมิภาคนี้นะครับเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านคือ มีประชากรที่ฉีดวัคซีนครบแล้วทั้ง2โดสอยู่ที่ 22.5% ของจำนวนประชากรทั้งประเทศนะครับถือว่า สถานการณ์เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการเมืองที่ตอนนี้เนี่ยประชาชนเริ่มที่จะไม่พอใจแล้วนะครับต่อมานะครับคือที่พม่าถือว่าสถานการณ์ที่พม่าเนี่ยเลวร้ายที่สุดในประเทศแถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเนื่องจากว่า มีเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองเกิดขึ้นด้วย ตอนนี้ประเทศเนี่ยขาดแคลนออกซิเจนเป็นอย่างหนักนะครับผู้ป่วยต้องหาทางเข้าสู่กระบวนการการรักษาพยาบาลด้วยตัวเอง ผู้ป่วยส่วนใหญ่นะครับรักษาตัวที่บ้านเนื่องจากว่าโรงพยาบาลเนี่ยไม่มีศักยภาพในการที่จะรักษา ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเนี่ยมาจากการขาดแคลนเจ้าหน้าที่หรือว่าขาดแคลนอุปกรณ์ในการรักษานั่นเอง UN นะครับระบุว่า 40% ของระบบสาธารณสุขของพม่าเท่านั้นนะครับที่ตอนนี้สามารถที่จะรับรองผู้ป่วยได้ เดี๋ยวจะบอกในภายหลังว่าทำไมถึงต้องเป็นข้อมูลจาก UN นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยตอนนี้เนี่ยคือเรื่องของการบริหารสถานการณ์โควิด -19 ของรัฐบาลนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่าลืมว่ารัฐบาลทหารของพม่าเนี่ย กุมอำนาจในการบริหารสถานการณ์โควิด -19 อยู่นะครับตั้งแต่ยึดอำนาจมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่นเอง ปัจจุบันนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าไม่มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโควิด -19 จากส่วนกลางเลยนะครับ หรือว่าข้อมูลน้อยมากแล้วก็ข้อมูลเนี่ย ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเพราะว่าประชาชนภายในประเทศเองก็ไม่ค่อยเชื่อถือข้อมูลของรัฐบาลด้วยนะครับแล้วก็ประชาชนเองเนี่ยไม่ค่อยเชื่อถือรัฐบาลทหารด้วยทำให้ตอนนี้เนี่ย ความคืบหน้าในเรื่องของวัคซีนเองก็ยังเป็นที่ไม่แน่ชัดแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าตอนนี้เนี่ยประสบกับปัญหาล่าช้าอยู่นั่นเอง ประชาชนบางส่วนมองว่ารัฐบาลทหารเนี่ยพยายามยื้อสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนเนี่ยรวมตัวกันต่อต้านรัฐบาลนั่นเอง อย่างที่ผมบอกไปว่าตอนนี้ประชาชนมีความไม่ไว้วางใจรัฐบาลค่อนข้างสูงนะครับถึงแม้ว่าจะมีการพยายามแจกจ่ายวัคซีนหรือว่าพยายามพัฒนาระบบสาธารณสุขเนี่ยประชาชนเองก็ยังไม่กล้าที่จะเข้ารับการรักษาหรือว่าเข้ารับวัคซีนจากทางภาครัฐอีกทั้งตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่แพทย์บุคลากรทางการแพทย์นะครับถูกเพ่งเล็งอย่างมากจากทางภาครัฐบาลหากไม่ทำการรักษา ผู้ป่วยก็จะถูกดำเนินคดีนั่นเองนะครับบาบาร่าวูดเวิร์ดนะครับซึ่งเป็นทูตสหราชอาณาจักรประจำ สหประชาชาติเนี่ยเปิดเผยว่า ประชากรกว่า 27 ล้านคนอาจติดเชื้อโควิด -19 นะครับถ้าหากว่าสถานการณ์ภายในประเทศพม่ายังเป็นแบบนี้ต่อไปนั่นเองครับถือได้ว่าสถานการณ์ที่พม่าเนี่ย น่าเป็นห่วงมากๆนะครับวันนี้ผมไม่ได้ลงลึกนะครับว่าสถานการณ์แต่ละประเทศเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ in detail เนี่ยไม่ได้ลงลึกเลยเอาเป็นว่าสถานการณ์เนี่ย คร่าวๆเลยแล้วเราก็อาจจะ ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆในประเทศนั้นแต่เป็นว่า จากการวิเคราะห์ของสื่อต่างชาติแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมองแล้วว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งภูมิภาคเลยที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในครั้งนี้อย่างหนักนะครับก็เอาใจช่วยนะครับให้ทุกประเทศเนี่ยสามารถก้าวพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้นะครับในขณะที่สถานการณ์ในประเทศไทยของเราเองตอนนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าไม่ค่อยสู้ดีนักเช่นกันนะครับอดทนอดกลั้นกันสักนิดนึงและเชื่อว่าในวันหนึ่งนะครับเราจะกลับมาใช้ชีวิตกันอย่างปกติได้นะครับก็มาฝากกันสำหรับข่าวที่2ครับ สำหรับข่าวที่3ในวันนี้นะครับเราไปดูกันที่เรื่องของ WHO กันบ้างครับสำนักข่าวต่างประเทศนะครับหลายสำนักเนี่ยรายงานว่า ดร.เตโอดอสนะครับกาบาเยซุสเนี่ยผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO เนี่ยได้ออกมาเรียกร้อง ให้กลุ่มประเทศที่มีรายได้สูงประเทศต่างๆเนี่ย ระงับแผนการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิหรือว่า booster dose เอาไว้อย่างน้อยจนถึงช่วงสิ้นเดือนกันยายนนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้ประชากรโลกราว 10% เนี่ยได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ซะก่อนนะครับคือตอนนี้เนี่ยมีประเทศอย่างเยอรมนีอิสราเอลแล้วก็สหราชอาณาจักรเนี่ย ที่ได้ออกมาเปิดเผยว่ามีแผนในการฉีดวัคซีนเข็มที่3ให้แก่ประชากรนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกับในกรณีของประเทศเรานะครับคือประเทศของเราเนี่ย ก็ถ้าพูดกันตรงๆว่าวัคซีนซีโนแวคเนี่ยมันป้องกันการติดเชื้อไม่ได้นะครับเราเลยต้องฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิหรือว่าเข็มที่3เนี่ย ให้กับบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าคนที่ทำงานอยู่ด่านหน้านั่นเองนะครับด่านหน้านะครับไม่ใช่อย่างอื่นนะครับด่านหน้าเท่านั้นนะครับกลายเป็นว่าข้อเรียกร้องนี้เนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่การฉีดวัคซีนเข็ม3ให้กับประชากรนะครับเพราะว่าประเทศที่มีแผนฉีดวัคซีนเข็มที่3ส่วนใหญ่เนี่ยฉีดวัคซีนให้กับประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไปแล้วนะครับ คือตอนนี้เนี่ยสืบเนื่องจากว่าข้อมูลของ WHO เนี่ยพบว่ากลุ่มประเทศที่มีรายได้ต่ำมีอัตราการฉีดวัคซีนเฉลี่ยอยู่เพียง 1.5 โดสต่อประชากร100คนนะครับค่าเฉลี่ยของโลกเนี่ยอยู่ที่ราวๆ54 โดสต่อประชากร100คนนะครับอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะแต่ว่ามันมีความเหลื่อมล้ำค่อนข้างสูงนะครับค่าเฉลี่ยมันบอกอะไรเราไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่แต่ว่าเอาเป็นว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มประเทศที่มีรายได้ต่ำเนี่ยอยู่เพียง 1.5 โดสต่อประชากร100คนดร.เตโอดอสเนี่ยเขาเลยให้ความเห็นว่าควรจะมีการจัดสรรวัคซีนให้แก่กลุ่มประเทศเหล่านี้ เพื่อที่ว่าอย่างน้อยๆนะครับประชากร 10% ของโลกเนี่ยจะได้รับวัคซีนอย่างน้อย1เข็มก่อนนะครับ ข้อเรียกร้องของ WHO ในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อเรียกร้องที่จริงจังแล้วก็มีจุดประสงค์ในการลดช่องว่างระหว่างประเทศที่มีรายได้สูงกับประเทศที่มีรายได้ต่ำในเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 นั่นเองแต่ก็มีการคาดการณ์นะครับว่าเป้าหมายระยะสั้นของ WHO ที่ต้องการให้ประชากร ของโลกเนี่ยอย่างน้อย 10% ได้รับวัคซีนเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่เกิดขึ้นได้ยากนะครับเพราะว่าประเทศอย่างคองโกนะครับหรือว่าเฮติเองเนี่ยซึ่งเป็นประเทศยากจนเนี่ย ยังไม่มีประชากรที่ได้รับวัคซีนครบแล้วทั้ง2โดสเลยนะครับแม้แต่รายเดียว อีกทั้งประเทศที่เพิ่งจะกลายเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดของทวีปอย่างอินโดนีเซียเนี่ยกลับมีประชากรที่ได้รับวัคซีนครบแล้วทั้ง2โดสเพียง 7.9% เท่านั้นซึ่งเมื่อเราตัดภาพไปที่อิสราเอลนะครับอิสราเอลเนี่ย เริ่มที่จะฉีดวัคซีนเข็มที่3ให้กับประชากรกลุ่มอายุมากกว่า60ปีแล้วนะครับอิสราเอลตอนนี้เนี่ย ฉีดวัคซีนให้กับประชากรครบแล้วทั้ง2โดสไปกว่า 6.2% ของประชากรทั้งประเทศนะครับขณะที่สหราชอาณาจักรกับเยอรมนีเนี่ยเตรียมที่จะดำเนินการฉีดวัคซีนเข็มที่3ให้กับประชากรเร็วๆนี้นะครับ ส่วนสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังไม่มีแผนในการฉีดวัคซีนเข็มที่3แต่ก็มีการเปิดเผยว่าวัคซีนเนี่ยเพียงพอทั้งต่อการบริจาคส่งออกแล้วก็การแจกจ่ายเป็นเข็มกระตุ้นภูมิให้กับประชากรนั่นเองนะครับ ก็นี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ WHO ออกข้อเรียกร้องแบบนี้มานะครับในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยดร.เทโอดอสเองก็ได้มีการออกมาประกาศนะครับออกมาเรียกร้องให้ประเทศต่างๆเนี่ยระงับการฉีดวัคซีนให้กับประชากรกลุ่มเด็กอายุต่ำกว่า18ปีไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะแจกจ่ายวัคซีนให้กับกลุ่มประเทศที่มีรายได้ต่ำนั่นเอง เอาเป็นว่านี่คือบทบาทของ WHO เลยนะครับที่จะต้องเข้ามาดูแลในเรื่องของสาธารณสุขของโลกนะครับถือได้ว่าอย่างน้อยนะครับเราก็มีองค์การระหว่างประเทศที่คอยออกมาเรียกร้องหรือว่าออกมาสนับสนุนให้มีการเข้าถึงวัคซีนของประเทศต่างๆเนี่ยได้อย่างเท่าเทียมแล้วก็ทั่วถึงนั่นเองนะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ดีเลยนะครับที่ถือได้ว่าประชาคมโลกของเราเนี่ยก็จะต่อสู้กับวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับก็ขอให้อย่างน้อยๆเนี่ยในอนาคตเราจะได้รับวัคซีนบริจาคมาเพิ่มนะครับเพื่อที่จะเป็นการช่วยบรรเทาสถานการณ์ภายในประเทศนั่นเองนะครับ ก็นี่คือทั้งหมดของการรายงานข่าว MissionNews ประจำวันนี้นะครับก่อนที่จะจากกันเนี่ยขออนุญาตเข้าสู่ช่วงการอ่านคอมเมนต์สักนิดนึงนะครับคอมเมนต์มาครับฟึบ คอมเมนต์มาเรียบร้อยนะครับก็เมื่อวานนี้นะครับเราพูดถึงเรื่องของการดราม่านะครับระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยในเรื่องของงบกลางหรือว่างบประมาณรายจ่ายปี65นะครับใครที่อยากจะย้อนไปดูเนี่ยก็กลับไปย้อนดูได้นะครับผมอธิบายไว้หมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ก็วันนี้ขออนุญาตเริ่มการอ่านคอมเมนต์ที่คุณเบนซ์นะครับก็สวัสดีคุณเบนซ์เช่นเคยนะครับคุณเบนซ์บอกว่าขอบคุณสำหรับการสรุปข่าวครับคุณแจ็คกำลังงงกับข่าวนี้อยู่พอดีครับอยากให้บ้านเราโปร่งใสตรวจสอบได้แบบประเทศอื่นที่เขาเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติไม่ใช่คิดแต่จะหาทางหลบหลีกครับก็แน่นอนนะครับผมยังย้ำเลยนะครับว่าไม่ได้เกี่ยวนะครับว่าพรรคก้าวไกลถูกพรรคเพื่อไทยผิดหรือใครถูกใครผิดนะครับเมื่อวานนี้ ผมกำลังกล่าวถึงความเหมาะสมที่ประชาชนควรจะตรวจสอบได้ว่างบประมาณของงบกลางเนี่ยนะครับมันจะถูกนำไปใช้ในส่วนไหนอันนี้คือเรื่องของการตรวจสอบของภาคประชาชนดราม่าที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นเพียงเสียงสะท้อนจากตัวแทนของประชาชนที่เข้าไปนั่งในรัฐสภาว่าตอนนี้เนี่ยมันมีประเด็นนี้อยู่เกิดขึ้นนะครับผมก็อยากจะสร้างความรู้ความเข้าใจเลยว่าประชาชนของเราควรที่จะตั้งข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานภาครัฐอยู่ตลอดเวลานะครับว่าเขาเนี่ยนำเงินภาษีของเราเนี่ยไปบริหารจัดการอย่างมีศักยภาพหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วย ต่อมานะครับคุณแพตตี้นะครับบอกว่าขอบคุณน้องแจ็คค่ะเห็นด้วยกับบทสรุปนะคะก็ขอบคุณคุณแพตตี้นะครับเรื่องราวทางการเมืองเนี่ยบางทีแสดงความคิดเห็นมากไปน้อยไปมันก็อาจจะไม่ดีนะครับก็ขอบคุณที่อย่างน้อยๆเนี่ยบทสรุปของผมเนี่ยอาจจะทำให้ใครหลายๆท่านเนี่ยมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องราวทางการเมืองใหม่ๆเกิดขึ้นบ้างนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาร่วมพูดคุยแล้วก็เข้ามาร่วมติดตามรับชมและรับฟังนะครับยังไงวันนี้ผมขออนุญาตจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้นะครับและเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมมีข่าวอะไรมาฝากก็ขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
MissionNews อัปเดตข่าวเศรษฐกิจธุรกิจประจำวันที่คนทำงานต้องรู้